อ่าอันนี้ฮะวันนี้มาสาธิตโครงอ่าโครงร่มขนาดไซส์ สิบแปด เซลล์จนถึง ยี่สิบสอง เซลล์นะฮะ ซึ่งมาแบบครบชุดตัวที่คุณซื้อไปแล้วไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติมอีกเลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันดูครับ เริ่มแรกเราก็ประกอบ servo กันก่อนเลยนะฮะเป็น servo ตัวโตนะฮะ servo เฟืองเหล็ก ของอ่ารุ่นไหนก็ได้นะฮะที่แล้วแต่ใจชอบของคุณแต่ผมใช้ Turbo Pro นะฮะ Turbo Pro เอ็ม จี เก้าสี่ห้าหรือว่าเก้าห้าเก้าเฟืองเหล็กนะฮะ มาดูกันนะฮะ เริ่มแรกก็ เอา servo ใส่ฮะ เห็นไหมที่ใส่ตำแหน่ง servo คือเราต้องให้ ขาจับ servo อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้คุณก็ล็อกน็อต servo สองตัวก็อยู่แล้วนะฮะล็อกน็อต servo สองตัวล่างบน อ่าแล้วคุณก็เอาตัวนี้นะ แขนเลี้ยวร่มมาใส่ฮะนี่ฮะใส่ในตำแหน่งรูสุดท้ายนี่มันจะทำให้การเลี้ยว การเลี้ยวค่อนข้างจะเลี้ยวได้เยอะมากฮะโครงนี้เป็นโครงที่ใช้ servo ตัวเดียวฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีทุกอย่างให้คุณประกอบนี่ประมาณนี้เลยฮะ แล้วคุณก็ใส่ servo เสร็จคุณก็มาใส่มอเตอร์นะใส่มอเตอร์ก็คือ อ่าสองสองหนึ่งเจ็ดตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เค วี จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เค วี ก็ได้นะฮะใบตั้งแต่แปดใบเก้าใบสิบนะฮะ speed ก็ควรจะเป็นสี่สิบหรือว่าห้าสิบก็ยิ่งดีนะฮะ จะไม่มีการร่อนเลยมอเตอร์ก็ไม่ร้อน speed ก็ไม่ร้อนนะฮะ อ่าตัวนี้ก็คือ เป็นตัวอุปกรณ์ที่เสริมขึ้นมาใหม่นะฮะคือ ผมก็เรียกว่าเป็น อ่าเป็นรางใส่แบตนะฮะ คือประกอบเสร็จแล้วจะมาเป็นอย่างนี้นะฮะนะ รางใส่แบต speed มอเตอร์ servo receive ผมใส่ตรงนี้นะฮะ เพื่อน้ำหนักมันจะ ซี จี จะโอเคดีมากเลยส่วนตำแหน่งแบต ที่ผมทำรางใส่ไว้ฮะ มันก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดลมแรงนะฮะลมแรงมากคุณก็เลื่อนมาด้านหน้า ถ้าเกิดลมไม่มีคุณก็เลื่อนกลับไปด้านหลังนิดนึงเพื่อเวลาเรา อ่าผ่อน stick แล้วลมมันจะไม่ไม่ไม่ลงวูบอะฮะจะลงช้าๆคือล่อนได้ดีมากฮะ ส่วน อันนี้นะฮะ cable tie ที่ผมล็อกไว้สองตัวใช่ไหมฮะสองตัว คือผมเอาไว้ เวลาเกาะร่มแล้วจะมาเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะ ร่มสายร่มของคุณมันก็จะไม่พัน อะไรเลยเพราะมันเวลาเราขึ้นเราก็จับสายจับ ร่มแล้วก็ยกขึ้นนะฮะมันก็ จะขึ้นง่ายมากเลยฮะ นี่นะฮะ คือประกอบแบบครบชุด